สวัสดีครับวันนี้พามาดูนะครับเรื่องวัสดุที่เราขายนะครับก็จะเป็นนะฮะ งานพลาสวูดนะครับงานของเราเขาเรียกว่างานพลาสวูดนะครับเป็นตัวหนังสือวัสดุผลิตจาก PVC นะฮะทนแดดทนฝนนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นนะฮะโลโก้ที่พี่จับอยู่อันนี้เป็นตัวหนังสือนะครับ ก็พลาสวูดเราจะมี2แบบนะครับที่เราขายก็คือแบบสีขาวแล้วก็ตัวหนังสือสีตัวนี้เป็นสีขาวนะครับงานสีขาวล้วนไม่ได้ทำสีนะครับตัดและส่งเลยนะฮะความหนาของวัสดุก็คือ10มิลนะฮะหนา10มิลนะครับนี่ฮะสีขาวอันนี้งานสีขาวนะครับ งานสวยๆของเรานะครับแล้วอีกตัวก็จะเป็นงานสีนะครับ อันนี้งานขาวนะฮะ อันนี้ตัดส่งได้เลยนะครับ ราคาจะถูกกว่างานสีอีกตัวหนึ่งก็คือนี่ฮะเป็นงานสีนะครับ สีขอบขาวนะครับเป็นงานสีขอบขาวมีโลโก้นะครับแล้วก็ตัวหนังสือแยกเป็นตัวแล้วก็โลโก้นะครับ หลักๆที่เราขายก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะวัสดุก็คือเขาเรียกว่าพลาสวูดนะครับเป็นพลาสวูดวัสดุ PVC ตัวนี้เป็นพลาสวูดนะครับเหมือนกันเป็นงานโลโก้นะฮะนี่ฮะงานโลโก้นะครับผม งานโลโก้สวยๆอย่างนี้เลยฮะอันนี้เป็นงาน2ชั้นนะครับเห็นได้ว่าเมื่อกี้ที่ซูมดูนะครับมีชั้น1ชั้น2นะครับตัวนี้จะเป็นงานชั้นเดียวเห็นไหมครับว่าถ้าซูมดูเป็นชั้นเดียวครับเป็นงานพิมพ์ลงแผ่นโดยตรงเลยนะครับพิมพ์ลงแผ่นโดยตรงเลยนะครับ นี่ฮะ ก็ วัสดุเราเนี่ยเป็นงานปลวกมดมอดไม่กินนะครับความหนา10มิลนะครับความหนาของแผ่น10มิลนะครับอันนี้เป็นงานพิมพ์ลงแผ่นโดยตรงนะฮะตัวหนังสือขอบขาวนะครับเขาเรียกว่าตัวหนังสือขอบขาวนะครับ ความหนาของเราก็คือมีทั้งหมดเป็น10มิลนะครับ10มิล นะครับ งานก็จะสวยๆประมาณนี้นะครับ วัสดุเป็น PVC นะครับหลังจากรู้จักวัสดุแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูเพจนะครับดูเพจที่เราใช้นะครับอันนี้วิธีการนับตัวหนังสือนะครับ การนับนะครับนับเป็นตัวนะครับสมมติว่าลูกค้าสั่งคำว่าต้นน้ำพาเพลินนะฮะเราก็นับนะฮะ ขีดนับได้เลยนะครับหรือว่านับเป็นตัวนะครับเวลาที่ลูกค้าส่งข้อความมาครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นะครับ2สระนับเป็น1นะครับเลยปัดเป็นเศษนะครับสระโอนับเป็น2นะครับตัวแอดนับเป็น2อันนี้12ตัวนะครับ ตัวนี้12ตัว ก็จะมีราคาให้ดูนะครับลูกค้าสมมุติว่า ลูกค้าเลือกเป็นขนาด30เซนหรือเท่าไหร่นะครับสมมติว่า12ตัวนี้นะฮะ12ตัวราคามีให้นะครับ นี่ฮะ12ตัวเราก็มาดูตรง12นะฮะเนี่ยจำนวน12ตัวแล้วก็มาดูที่ขนาดนะครับ ว่าลูกค้าเลือกขนาดเท่าไหร่อันนี้คือรวมราคาให้แล้วสมมติลูกค้าเลือก30เซนเราก็เสนอ2ราคานะฮะก็จะมีสีขาวนะครับสีขาวราคาอยู่ที่720 บาทนะครับมีสีขาวกับตัวหนังสือสีนะครับนี่ฮะสีขาวก็เสนอลูกค้าไปว่าลูกค้ารับสีขาว720 บาทรับตัวหนังสือสี1,020 บาทนะครับ ก็สามารถแจ้งลูกค้าได้เลยนะครับเรื่องราคา นะฮะ ก็ตารางมีให้หมดเลยนะฮะมีให้หมดเลยตารางรวมจำนวนตัวอักษรนะครับไม่ต้องนั่งคิดเลขให้ปวดหัวนับจำนวนตัวแล้วมาดูตารางได้เลยนะครับก็จะง่ายสะดวกรวดเร็วนะครับพี่หนิงทำมาให้เรียบร้อยนะครับผม นี่ก็มีตารางให้นะครับ นี่ฮะก็นับจากจำนวนตัวนะครับ เราก็สามารถดูได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นตารางแยกตัวนะครับว่า8เซนราคาเท่าไหร่สีขาวล้วนสีเท่าไหร่นะครับก็คือ มีหมดนะครับ จำนวนต่อตัวนะครับที่ยังไม่ได้คูณนะฮะ8เซนนะครับสีขาวล้วน7บาทสี15บาทสีทองพ่น20บาทนะครับ ก็คือสามารถบวกราคาในนี้ได้นะครับถ้าในตารางไม่มีนะครับถ้าจำนวนเกินหรือจำนวนน้อยกว่าในตารางที่มีนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะฮะหลักๆของเพจ งานพลาสวูดนะครับบริษัทเราก็จะขายสินค้าตัวนี้เป็นส่วนใหญ่นะครับอันนี้โลโก้2ชั้นนะครับอันนี้โลโก้2ชั้นนะครับราคาก็จะมีให้ในข้อความตอบกลับนะครับงานโลโก้อันนี้เป็นงานโลโก้แนวนอนนะฮะที่ไม่ใช่จัตุรัสนะครับ ถ้าอย่างโลโก้โรงเรียนอะไรพวกนี้ก็เป็นคิดเป็นวงกลมได้เลยนะครับราคาวงกลมคิดเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางแนวยาวนะครับคิดได้เลยนะครับ นี่ฮะก็แชทนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้แชทของเพจเรานะครับแชทเพจเราเลยนะครับ อันนี้ลูกค้าสนใจป้ายสุขาดีมีความสุขตามโฆษณาอ๋อก็คือเซตที่เราจัดนะครับก็กดดูข้อความตอบกลับได้เลยนี่ฮะ ราคา ตัวหนังสือ450โลโก้450บาทตัวหนังสือ350บาทนะครับรวม800บาทนะครับจัดโปร550บาทนะครับ ก็หลังจากส่งไปแล้วนะครับ ก็ส่งข้อความตามลูกค้าต่อเลยนะครับว่าลูกค้าสนใจรับ ทั้งชุดเลยไหมคะโปรลดวันนี้คุ้มมากๆค่ะนะครับก็แจ้งลูกค้าไปได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็มาดูลูกค้าท่านอื่นนะครับเดี๋ยวจะพาดูแชทนะครับ อันนี้ลูกค้าถาม550ใช่ไหมก็ส่งเลขบัญชีนะครับอันนี้โอนส่งฟรีนะครับปลายทาง60บาทนะครับมีข้อความตอบกลับอยู่ในนี้ก็แจ้งราคาลูกค้าได้เลยเหมือนกันนะครับง่ายดีนะครับ ส่งฟรีนะฮะแจ้งลูกค้าไปเลยว่าส่งฟรีค่ะลูกค้า ครับอย่างคนนี้ลูกค้าก็ถามว่าออกใบเสร็จได้ไหมฮะก็เราเป็นบริษัทนะครับสามารถออกใบเสร็จได้นะครับในนามบริษัทนะครับก็แจ้งไปนะครับว่าลูกค้าออก สามารถออกใบเสร็จในนามบริษัทไปให้ได้นะครับ ก็ดูแชทคนอื่นได้นะครับนี่ฮะนี่ก็ทำป้ายลักษณะสุขาดีอ๋อสุขาดีขอ ของด่วนกี่วันถึงก็ส่งราคาเซ็ตไปเลยนะครับอย่างแบบนี้ก็ส่งเซ็ตไปได้เลยนะครับเซ็ตตัว550บาทนะครับ ถามลูกค้าเป็นเซ็ตนะครับ พยายามเน้นเป็นเซ็ตให้ได้นะครับ มันคุ้มเพราะเราจัดเป็นเซ็ตเลยนะครับง่ายดีด้วยส่งง่ายด้วยนะครับ ส่วนตัวอื่นๆนะครับ ก็นี่ฮะดูได้นะครับ หลักๆเราก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะงาน550 บาทส่งฟรีอ๋อรอ แกยังไม่โอนตังนะฮะ เราจะพาทำออเดอร์ของลูกค้าคนนี้ดู ยังไม่โอนตังอันนี้สดๆเลยนะครับ ก็ใช้หลักๆก็จะประมาณนี้ฮะวัสดุเราก็คือเป็นพลาสวูด ดูแค่เรื่องราคาครับสงสัยก็ถามได้นะครับอันนี้ฮะอย่างเรา confirm ออเดอร์จากกราฟิกนะฮะมาก็มาส่งให้ลูกค้าแล้วก็ลูกค้าแจ้งแก้แบบนะครับ เราก็ ถามลูกค้าแล้วก็ไปแจ้งกราฟิกในกลุ่มอีกทีนะฮะ นั่นเดี๋ยวเราออเดอร์นะครับ ก็ไปแจ้งกราฟิกอีกที เพื่อให้กราฟิกแก้แบบแล้วก็เราก็นำมาส่งนะครับลูกค้านะครับ ยังไม่โอนนะครับ อันนี้ตัวอย่างนะครับผมเอาเฟซผมทักดูแล้วกันนะครับสั่งคำว่านวดขนาด30 เซนนะครับ เราก็ เช็คราคาได้เลยนะครับถามลูกค้าว่าลูกค้ารับแบบไหนดีสีหรือว่าขาวล้วนนะครับ เพื่อเราจะได้คำนวณราคาถูกนะครับ ลูกค้าบอกเอาสีนะครับ เหลืองทองอ๋อเหลืองทองก็เป็นงานพิมพ์นะครับไม่ใช่งานพ่น ก็แจ้งลูกค้าว่า สักครู่นะคะนะครับก็สักครู่ก่อนเราจะได้เช็คนะครับ ก็นับจำนวนนะฮะนวดก็1 2 3นะครับ3ตัวนี่นับง่ายหน่อยนะฮะก็มาดูตารางที่จำนวน3ตัวนะครับตาราง3ตัวเป็นยังไงเอ่ยราคาเท่าไหร่ ไม่มีอันนี้มี4ตัวขึ้นไปนะฮะก็มาดูในราคาแยกเดี่ยวนะฮะก็เอาเนี่ยฮะ3ตัวขนาด30เซนสีนะฮะก็ตัวละ85บาทนะครับก็เอา85นะครับ คูณ3เชิญคิดเลข85คูณ3นะครับเพราะในตารางมี4ตัวไม่ได้ทำ3ตัวนะครับ85คูณ3 255นะครับก็ แจ้งราคาลูกค้าได้เลยนะครับว่าราคา255บาทค่ะลูกค้า หลังจากนั้นก็ถามลูกค้านะฮะเรื่องการโอนนะครับ โอนหรือเก็บเงินปลายทางนะครับ ลูกค้าบอกว่ารับครับนะครับ ก็ถามลูกค้านะอันนี้ยอดไม่ถึง800นะครับก็ค่าส่ง60บาทนะครับ ถ้าโอนนะครับค่าส่ง60ปลายทางค่าส่ง100ถ้ายอด800ขึ้นไปค่าส่งฟรีนะครับกรณีโอนปลายทางก็แล้วแต่ยอดนะครับเผื่อบางตัวป้ายใหญ่นะครับค่าส่งจะแพงมาก สงสัยให้ถาม ในกลุ่มก่อนได้นะครับในกลุ่มแอดมินถามพี่หนิงก่อนได้นะครับ ถามลูกค้าสะดวกโอนหรือปลายทางนะครับ ลูกค้าบอกว่า เอาปลายทางนะครับว่าลูกค้าเอาปลายทางนะ ครับปลายทางครับ ก็ถามลูกค้านะครับขอชื่อที่อยู่เบอร์โทรเลยนะครับรีบปิดการขายเลย ขอชื่อที่อยู่เบอร์โทรในการจัดส่งด้วยนะคะ ก็รอลูกค้าส่งชื่อที่อยู่มานะครับเบอร์โทรมานะครับ หลักๆการคิดตัวหนังสือนะครับถ้ามีตรงไหนสงสัยสอบถามในกลุ่มแอดมินได้เลยครับถามพี่หนิงนะครับ เรื่องราคานะครับจะมีแค่ปัญหาเรื่องราคาส่งที่อยู่มาแล้ว เสร็จแล้วนะครับไม่ว่าจะโอนหรือปลายทางนะครับทุกครั้งเราต้องสร้างคำสั่งซื้อจากยอดจริงนะครับจากยอดเต็มที่ ลูกค้าชำระปลายทางยอด355บาทนะฮะก็รวมยอดให้ลูกค้าก่อนนะครับเพราะว่า255บวก100ก็เป็น355นะครับก็สร้างคำสั่งซื้อ355บาทนะครับ เสร็จแล้วก็กดยืนยันรับเงินเลยนะฮะไม่ว่าจะโอนหรือปลายทาง ให้กดยืนยันรับเงินนะครับ จะได้เป็นยอดนะครับเป็นยอดเรา นี่ฮะก็เสร็จนะฮะเสร็จแล้วก็ขั้นตอนลงออเดอร์นะครับก็จะมาลงออเดอร์มากดที่ตัวชื่อลูกค้าแล้วก็สร้างนะครับป้ายกำกับหรือว่าสร้างแท็กนะครับ การสร้างแท็กนะครับขึ้นต้นด้วยชื่อเพจนะครับ อันนี้เพจ2นะครับก็ P2 ลบนะครับวันที่21วันนี้21นะครับเดือน5 67 21 05 67นะครับตามด้วยลำดับออเดอร์นี่ออเดอร์ที่1นะครับก็ขีด1ได้เลยนะครับ ก็กดเพิ่มได้เลยนะครับถ้าเป็นออเดอร์ที่2เราก็ขีด2นะครับเวลาหาเราจะได้มาหาง่ายนะฮะหาลูกค้าหาง่าย นะฮะเรามากดค้นหาได้ฮะเนี่ยค้นหา P2 นะครับ21 05 02นะ0567นะครับ อันนี้02สักครู่ครับ0567นี่ฮะลบ1อ๋อสร้างมาแล้ว2คนอันนี้สร้างซ้ำนะครับก็พอดีเมื่อเช้าสร้างแล้วอันนี้สมมุติเดี๋ยวเอาออกให้นะฮะ ก็นี่ฮะก็ขึ้นชื่อลูกค้าครับเรากดมาดูได้เลยนะครับ มาดูได้เลยนะครับ กดดูได้เลย เสร็จแล้วนะครับก็ขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอนลงออเดอร์นะครับหลังได้ ออเดอร์มาเรียบร้อยแล้วนะครับออเดอร์เรียบร้อยแล้ว ก็มาที่กลุ่มนะครับมาที่กลุ่มนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูครับว่าลงออเดอร์ยังไงนะฮะ อันนี้อย่างที่พี่แพรลงนะครับ ก็คือ ตอนแรกครับขึ้นต้นด้วยรหัสที่เราลงเมื่อกี้นะฮะเดี๋ยวจะพาดูนะครับ ขึ้นต้นด้วยรหัสที่เราลงเมื่อกี้นะครับ P2 วันที่นะครับเดือน ปีนะครับแล้วก็ลำดับออเดอร์แล้วตามด้วยชื่อ Facebook นะครับและนี่คือรายละเอียดในป้ายนะครับอันนี้เซ็ตสุขาดีมีความสุขอันนี้ที่อยู่นะครับอันนี้โน้ตนะครับโน้ตก็ถ้ามีโน้ตก็ใส่ไปด้วยเผื่อรับใบเสร็จนั่นนู่นนี่นะครับก็แจ้งได้เลยครับ อันนี้อีโมจินะครับสำคัญมากรูประเบิดนี้นะฮะจะเป็นปลายทางนะครับอันนี้ปลายทาง610 บาทนะครับ ย้ำนะครับวิธีลงออเดอร์สำคัญมากเพราะว่ากราฟิกจะได้นำไปออกแบบแล้วก็คนคีย์จะได้คีย์ถูกนะครับ ชื่อลำดับนะครับชื่อ Facebook นะครับ ข้อความนะครับ ที่อยู่ โน้ตนะครับกรณีมีนะครับรับใบเสร็จไม่รับใบเสร็จถ้าไม่มีก็ไม่ต้องลงนะครับตรงโน้ตปลายทางนะครับอีโมจินะครับสำคัญมากอีโมจิระเบิดนี่ก็คือปลายทางนะครับ ถ้าโอนเป็นยังไงครับโอนจะเป็นรูปเพชรนะครับเดี๋ยวพามาดูโอนไหนหาโอนก่อน นี่เลยครับโอนนะฮะ โอนเป็น อีโมจิเพชรนะครับโอน550 บาทนะครับวิธีลงครับก็ สร้างโพสต์นะครับถ้าวันนี้นะครับก็ สร้างได้เลยครับ เพจ2นะครับ เพจ2วันที่เท่าไหร่21นะครับ /5/67 ไม่ใช่จริงๆต้อง05นะครับ สร้างนะครับเสร็จแล้ว สร้างโพสต์ก่อนนะฮะแล้วค่อยมาเม้นนะครับ แก้นะแก้ไหม 210567 นะครับเดือน5เราใช้เป็น05นะครับ0567นะครับ ก็ confirm ออเดอร์ลูกค้าก่อนนะครับก็ขึ้นต้นด้วยรหัสเลยส่งข้อความนี้ไปเลยเราจะได้ก๊อปไปวางที่ ออเดอร์เรานะครับไปวางที่ออเดอร์เรา P 2-21 0567-1ออเดอร์1นะครับ ตามด้วยอะไรผมก็ลืม <laughs> คือครับชื่อเฟซนะครับ ก็ FB นะครับ Facebook อาจจะใช้ไลน์ก๊อปหรือข้อความก๊อปตรงไหนได้หมดเลยนะครับ Facebook แบรนด์ อินโนเวชั่น นะครับ ใส่ชื่อเฟซลูกค้านะครับ แล้วก็เคาะนะครับ เสร็จแล้วชื่อลูกค้าเสร็จนะครับ ก็รายละเอียด ข้อความนะครับที่ลูกค้าเอา ก็แจ้งนะครับต้องลงรายละเอียดให้ชัดเจนนะครับเพราะว่า คนกราฟิกจะได้ออกแบบถูกทำถูกนะครับ พลาสวูดขนาด30 ซม.นะครับ สีทองนะครับสีเหลืองทองนะฮะ สีทองเหลือง เหลืองทองนะครับ ก็ลงต่อนะครับ ที่อยู่นะครับนายนะครับอีโมจิ นะครับ COD นะครับอีโมจิระเบิด COD 355 บาทนะครับ ก็ส่งให้ลูกค้าได้เลยนะครับลืมฟอนต์นะครับลืมส่งฟอนต์นะครับยิ่งต้องถามฟอนต์ลูกค้าก่อนนะครับ เดี๋ยวส่งฟอนต์ให้ลูกค้าเลือกก่อนนะครับ ก็ถามลูกค้าเลือกแบบฟอนต์นะครับรอลูกค้าเลือกฟอนต์ก่อนนะครับ แล้วค่อย confirm ออเดอร์ใหม่นะครับ นี่ฮะก็เอามาลงได้เลยนะครับ ออเดอร์2แล้วก็มาลงต่อได้เลยครับเม้นต่อได้เลยครับเม้น2เม้น3ก็นี้ฮะ เราก็ส่ง ใช่นะฮะ ก็ หลังกราฟิกออกแบบนะครับเขาก็จะส่งในกลุ่มไลน์นะครับส่งแบบในกลุ่มไลน์นะครับ อันนี้ติดดาวด้วยนะครับ ติดดาวไว้ถ้ากรณีที่ลูกค้าคนไหนยังไม่ confirm แบบนะครับ นี่ฮะกราฟิกส่งแบบแล้วก็ เอาแบบมาส่งให้ลูกค้านะครับ หลังลูกค้า confirm ค่อยมาแจ้งเนี่ยลูกค้า confirm แล้ว ก็มาแจ้งนะครับ confirm เดี๋ยวแอดมินผลิตและจัดส่งให้เลยนะคะ แล้วก็มา confirm นะฮะตอบกลับ confirm ในกลุ่มได้เลยนะครับ แค่นี้ก็เสร็จฮะเป็นอันเสร็จสิ้นนะฮะ หน้าที่ของเรานะครับ confirm แล้วก็ที่เหลือก็ จะเป็นหน้าที่ ของฝ่ายผลิตแพ็คและจัดส่งนะครับที่เขาจะทำหน้าที่ ผลิตจัดส่งนะฮะ confirm แล้วก็ลบดาวออกนะฮะ เนี่ยอันนี้สนใจนะฮะนี่พามาดูแชทต่ออันนี้จบแล้วนะฮะพามาดูก่อนเฉยๆ ก็ส่งออเดอร์นะครับ ส่งออเดอร์ให้ลูกค้าส่ง ข้อความตอบกลับนะครับ สำคัญก็ tag นะฮะนี่ผมมาลบ tag เก่าออกก่อนนะครับที่สร้างเมื่อกี้เพราะเป็นงาน test เฉยๆ นี่ฮะอันนี้สนใจพลาสวูดเนี่ยเห็นไหมเราก็ต้องถามลูกค้าก่อนนะครับ ว่าเนี่ยเอาขนาดกี่เซนนะครับ รับข้อความว่าอะไรนะฮะ เราจะได้ประเมินถูก ถูกไหมฮะ พอถามเสร็จก็ถามเรื่อง ข้อความว่าอะไรดีคะนี่ฮะ ถ้าเขาแจ้งคำมาเราก็จะประเมินถูกถูกไหมฮะสงสัยตรงไหนสอบถามได้นะครับ ก็ อันนี้ก็จบแค่นี้นะครับ หลักๆเลยก็มีประมาณนี้ครับที่เราทำหน้าที่ในแต่ละวันนะครับ สอบถามได้เลยนะครับขอบคุณครับ